งานพัฒนากร บางวันก็เรียบง่าย บางวันก็น่ารัก บางวันก็ตื่นเต้น
ไปอีกรอบเออไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง เนียนนั่นเองแล้วรถล่วงน่าจะเข้าได้
ชีวิตพัฒนากรนะคะ
Work and Travel
มาติดตามงานโคกหนองนาค่ะ สนุก แล้วก็เกิดความรู้สึกดีๆ มีความสัมพันธ์ดีๆ ในระหว่างทีมงานค่ะ ได้เดินออกกำลังกาย ได้พูดคุยกันค่ะ เล่นแล้วก็ดื่มด่ำธรรมชาติ
นี่ได้บอกเพื่อนบิว
และก็มาถึงบริเวณที่ขุดปรับพื้นที่เป็นโคกหนองนา แล้วก็มาชมบ่อเพาะพันธุ์หอยของลุงกรค่ะ พี่อุ่นขอให้ทุกคนมีวันที่ดีในทุกวันนะ